เรื่องบางเรื่องเนี่ยที่มันเกิดขึ้นอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ทำให้ผมมีมิติมุมมองและอยากจะแนะนำคนบางคน คือคุณรัชนกไอซ์รัชนกไอซ์เนี่ยนะฮะตั้งแต่เขาเป็นสสมาเนี่ยเพิ่งเห็นเขา มาได้ถูกทางครั้งนี้เองเขาไม่พูดเรื่อง112เลยเขาไม่ได้ออกมาโจมตีสถาบันกษัตริย์แต่เขาเอาหลักการของข้อมูลในการของทุจริตคอร์รัปชันในเงินประกันสังคมโดยมีการเอาเงินประกันสังคมไปซื้อตึกที่มีมูลค่า 3,000 ล้านบาทแต่ซื้อในราคา 7,000 ล้านบาทและตึกนี้ก็ อยู่ในชื่อของลูกชายนักการเมืองคนหนึ่งระดับรัฐมนตรีด้วยนะฮะยายผมเอ่ยชื่อเลยส่วนคุณสุชาติชมกลิ่นนี่ก็ออกมาโวยวาย พูดโน่นพูดนี่ซึ่งผมคิดว่างานนี้คุณสุชาติชมกลิ่นถ้าไม่พูดยังจะดีสักกว่ายิ่งพูดเนี่ยยิ่งเข้าตัวเอง ไอ้ตรงนี้แหละที่ผมบอกว่าไอ้พวกพรรคประชาชนพวกสามริ้วเนี่ยนะ ความจริงมันก็มีพลานุภาพพอสมควรนะมันมีสมาชิกสภาตั้ง100 กว่าคนเนี่ยถ้ามันทำอะไรสักอย่างเนี่ยเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติโดยส่วนรวมไม่ใช่ทำเพื่อตอบสนองความใคร่ของเจ้าของพรรคหรือนักวิชาการอย่างเช่น ปิยบุตรนะฮะที่จะเน้นอย่างเรื่องปฏิวัติฝรั่งเศสจะล้มล้างสถาบันกษัตริย์หันมาจับเรื่องพวกนี้เนี่ย มันจะเข้าทางประชาชนมากก็ผมก็ต้องขอชมเชยเขานิดหนึ่งว่าตอนนี้เนี่ยเขาเดินมาถูกทางแล้ว ส่วนเขาจะเดินในสุดซอยหรือไม่ยังไงเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับว่าเขากล้าสู้แค่ไหนอีกประการหนึ่งถ้าเขาเดินมาทางนี้แล้วก็ไปทางนี้เลยถ้าเขาวนกลับมาที่112อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็สิ่งที่เขาทำมาทุกวันนี้ก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมคิดได้ว่ามันมีมิติหนึ่งนะของรัชนกวันนี้ถ้าเขาทำได้สำเร็จเนี่ยนะฮะผมคิดว่าในพื้นที่ที่เขาลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยเอาวันอยู่บำรุงอีก10คนเนี่ยมันก็ยังสู้รัชนกคนเดียวไม่ได้เพราะว่ารัชนกวันนี้ทำอะไรก็ตามเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันซื้อตึกมูลค่า 3,000 ล้านด้วยเงิน 7,000 ล้านบาทเนี่ยทุกคนอึ้งกันไปหมดนะฮะแล้วก็หลักฐานที่เขามีอยู่ก็ใช้ได้พูดตรงๆนะในนะผมทำงานสื่อมวลชนมานานพอสมควร50 ปีแล้วผมก็มองว่าหลักฐานที่เขามีอยู่เนี่ยฟังขึ้นส่วนคำชี้แจงคุณสุชาติชมกลิ่นนั้นสำหรับผมแล้วเนี่ยผมได้แต่ขำวงเล็บผมฟังไม่ขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวออกมาปกป้องไม่รู้จะเดือดร้อนอะไรมากมายนะคุณสุชาติชมกลิ่น